สวัสดีครับชาวราศีกุมและผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุม คลิปนี้เป็นคลิปดวงในเดือนมีนาคม 2562 ก่อนอื่นครับรบกวนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังผู้ที่เข้ามาใหม่รบกวนกดติดตามหรือว่า Subscribe ไว้ก่อนนะครับรวมทั้งผู้ที่ติดตามกันมานานแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใส่กระดิ่งให้ด้วยเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้จัดทำคลิปนะครับชาวราศีกุมนะครับเป็นผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะหมายความว่าเมื่อเวลาท่านเกิดเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรนะครับนะเดือนกุมภาเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่ราศีกุมนะครับท่านก็จะเป็นชาวราศีกุมส่วนผู้ที่มีลัคนาราศีกุมก็คือคำนวณวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วตัวลัคนาเนี่ยนะครับสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ สถิตที่ราศีกุม นั่นแหละครับก็คือเป็น ลัคนาราศีกุมซึ่งการดูดวงเนี่ย บรรดาโหราจารย์ต่างๆก็จะดูที่ลัคนาเป็นหลัก นะครับลัคนาเป็นหลักแต่ว่าบางทีใช้คำว่าราศีเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่สามารถจะไปล่วงรู้ได้ว่าเวลาเกิดของท่านแต่ละคนเนี่ยเกิดกี่โมงเกิดเช้าเกิดสายเกิดเย็นเกิดอะไรไม่ทราบนะครับอันนั้นต้องคำนวณชะตาคือผูกดวงขึ้นมาว่าเป็นดวงส่วนบุคคล นะครับอันนี้จะรู้ได้นะครับอย่างในกระดานเนี่ยครับ ดาวอาทิตย์สถิตราศีมีนถูกไหมครับเมื่อดาวอาทิตย์สถิตราศีมีนนั่นหมายความว่าณเวลานั้นก็ประมาณวันที่14มีนาคมถึง14เมษายนนะใครที่เกิดช่วงนั้นก็เป็นชาวราศีมีนแต่หมายความว่าเมื่อเวลา6โมงเช้านะครับ พระอาทิตย์ขึ้นในทางทิศตะวันออกตรงนั้นน่ะมีดาวปลาคู่อยู่ พอเวลาผ่านล่วงเลยไปนะครับจุดลัคนากำเนิดของผู้ที่เกิดในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะเคลื่อนไปทุก1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงในแต่ละราศีไม่เท่ากันนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณ2ชั่วโมงละกันนะครับ เนี่ยครับเคลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าสมมุติท่านไปเกิดสักประมาณวันที่10มีนานะครับแต่ไปเกิดประมาณตี 4ถึงตี 5เนี่ยลัคนาท่านสถิตราศีกุมแน่นอน นะครับเพราะว่ารอบ12ราศีเนี่ยก็เท่ากับ24ชั่วโมงนะครับประมาณ24ชั่วโมง ก็นี่แหละครับท่านเกิดเวลาไหนท่านมีสิทธิ์ที่จะเป็นลัคนาทั้ง12ราศีเลยถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์จะอยู่ที่ราศีมีนนะบางท่าน เกิด ในเป็นชาวราศีพิจิกนะครับเกิดช่วงสายๆหน่อยก็เนี่ยครับ2ชั่วโมง2ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับประมาณสัก10โมงเที่ยงเนี่ยครับท่านก็ลัคนาสถิตราศีกุมภ์นะครับเวลาดูก็ดูไปทั้งสองราศีเลยนั่นก็คือราศีกำเนิดและก็ลัคนา แต่ผมก็ยืนยันว่าดูแบบลัคนามีความแม่นยำเที่ยงตรงมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าบางท่านอาจจะบอกว่าราศีแม่นกว่าดูแบบราศีแล้วมันตรงนะมีความเชื่อมีความรู้สึกอย่างนั้นไม่เป็นไรครับไม่ผิดนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกก็ดวงของท่านเองความรู้สึกของท่านเองท่านคิดว่าดูแบบราศีมันตรงมันใช่ ก็ดูแบบนั้นไปนะครับแต่ผมก็แนะนำให้หาลัคนาให้เจอนะครับผูกดวงง่ายๆครับเข้าไปใน Google นะครับมีโปรแกรมมีเว็บไซต์ต่างๆมากมายที่ให้บริการนะครับผูกดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ก็เลือกเว็บไซต์ นะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเนี่ยเดี๋ยวก็จะเห็นเองว่าลัคนาสถิตราศีใด นะ เมื่อรู้ว่าลัคนาสถิตราศีใดเวลาดูคลิปวิดีโอของโหราจารย์ท่านต่างๆนะครับรวมถึงคลิปของผมเนี่ยก็ดูที่ลัคนาเป็นหลัก จะดูราศีที่กำเนิดก็ได้นะครับหรือบางท่านเกิดตอนเช้าตรู่ราศีใดก็ลัคนาราศีนั้น สำหรับคนที่เกิดไม่เกิน7โมง7โมงครึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสถิต ราศี เดียวกับราศีกำเนิดเลยลัคนาจะสถิตตรงนั้นเลยนะครับ อธิบายมาค่อนข้างยืดยาวนะครับเพื่อให้ท่านได้ ดูดวงได้อย่างมีความเที่ยงตรงแม่นยำมากขึ้นนะครับชาวราศีกุมภ์นะครับและลัคนาสถิตราศีกุมภ์ เดือนนี้มีนาคมเป็นอย่างไรดาวอาทิตย์นะครับสถิตนะครับตั้งแต่วันที่15มีนานะครับมาสถิตในเรือนการเงิน ในเรือนการเงินของท่านดาวอาทิตย์มาจากไหนมาจากคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ค้านะครับหรือว่าเรือนปัตตนินั่นเองนะครับแสดงว่าอะไรล่ะคู่ครองให้เงินนะครับคู่หุ้นส่วนได้เงินทำธุรกิจร่วมกันได้กำไร แบ่งให้นะครับเราก็ได้เงินนะครับเป็นเขาเรียกว่าเริ่มเดือนนี้ด้วยความดีนะครับเริ่มเดือนนี้ด้วยสิ่งดีๆโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีนะครับย้ายวันที่3มีนาเลยนะครับต้นเดือนปั๊บพฤหัสย้ายปุ๊บเข้าสู่เรือนลาภะนะครับลาภะคือสิ่งที่ได้มาดาวพฤหัสนะครับย้ายมานะครับดาวอาทิตย์คู่มิตรนะครับย้ายเข้าสู่เรือนการเงินในวันที่15เขาเรียกว่ามีจังหวะที่ดีได้ทั้งลาภได้ทั้งเงิน นะครับ โชคลาภก็ดีนะครับ แล้วก็การเงินก็เยี่ยมนะราศีกุมเนี่ยบอกแล้ว ปี 62 นะครับ ผมจัดอันดับให้ราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่โชคดีเป็นอันดับหนึ่ง ในภาพรวมนะครับในภาพรวมอันเนี้ยต้องไปดูรายละเอียดของแต่ละบุคคลด้วยว่าดวงชะตาส่วนบุคคลท่านเป็นอย่างไรมีดาวดีดาวร้ายตั้งรับอย่างไรด้วยนะครับที่บอกว่าดีก็คือดีเป็นส่วนใหญ่เป็นภาพกว้างๆเป็นภาพส่วนรวมนะครับ บางคนบอกไม่เห็นจะดีเลยอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ ตัวท่านนะครับว่าดวงส่วนตัวท่านมีมากมีน้อยนะครับก็ทำนายในภาพรวมคือเวลาดีมันก็จะดี ทั้งหมดนั่นแหละเพียงแต่จะดีมากหรือดีน้อยเนี่ยไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะดาวเสียเยอะพอบอกว่าทายดีไปนะครับ บางครั้งอ่ะก็ดีไม่เท่าคนอื่นก็รู้สึกแบบน้อยใจว่าไม่เห็นจะดีเหมือนกันที่ทำนายนะครับอันนี้ต้องเข้าใจไว้ก่อนว่าเป็นภาพรวมนะครับของชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุมนะครับการเงินดีครับลาภะลาภะลาภผลดีนะครับ ส่งผลดีในดวงชะตานะครับ พระราหูตัวของท่านเองย้ายเข้าสู่ปุตตะ ก่อนหน้านั้นนะครับ1 ปีครึ่งนะครับที่ผ่านมาพระราหูอยู่ในเรือนอริ ตนุเป็นอริ แปลว่าอะไรทำอะไรก็ขัดแข้งขัดขาทำอะไรก็คนไม่ชอบหน้าหมั่นไส้ คนเกลียดโดยไม่ทราบสาเหตุนะปีครึ่งที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นไหมชาวราศีกุมนะครับ ใครเป็นยกมือขึ้นนะครับคือเป็นเขาเรียกว่าทำอะไรก็เหมือนมีศัตรูที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่ๆก็หมั่นไส้เรา เราต้องการจะสื่อสารพูดให้เข้าใจต้องการเคลียร์ก็เข้าใจผิด นะ พูดดีๆก็หาว่าเราหาเรื่อง จะเป็นอย่างเงี้ยชาวราศีกุมเพราะอะไร ตนุเป็นอารินะครับราหูเนี่ยอยู่มา1 ปีครึ่งย้ายไปแล้ว22 กุมภาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ อยากจะรู้รายละเอียดใครที่ยังไม่เคยดูคลิปพระราหูย้ายของผมก็ย้อนกลับไปนะครับ กดติดตามช่องใส่กระดิ่งไว้ก็จะเห็นคลิปนะจะเห็นคลิปต่างๆนะครับหรือไม่ก็กดเข้าไปในตัวช่องเลยนะครับแล้วก็ ดูย้อนคลิปเก่าๆพระราหูนะครับย้ายเป็นอย่างไรนะครับแต่ส่วนใหญ่ ตอนนี้นะครับดีแล้วย้ายแล้วย้ายเข้าสู่ปุตตะแปลว่าอะไร แปลว่ามีความสุนทรีมีอารมณ์ที่แบบอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะเขาเรียกว่าทำตัวเหมือนเด็กนะอยากจะย้อนเวลากลับไปอยากจะไปตั้งต้นทำอะไรใหม่ๆนะหรือสิ่งที่เคยคิดอยากจะทำนานแล้วไม่มีโอกาสทำ ช่วงนี้รู้สึกแหมอะไรมันก็ดี อยากจะกลับไปทำตามความฝันของตัวเองอะไรเงี้ยราศีกุมจะมีความรู้สึกแบบนี้นะครับจะมีความรู้สึกประมาณนี้นะอยากกลับไปตั้งต้นอยากกลับไปทำอะไรใหม่ๆอะไรที่เคยทำแล้วมันไม่เคยไม่สำเร็จอยากกลับไปลุยอีกครั้งนะครับมันมีเกณฑ์เพราะว่าเนี่ยครับ ตนุปุตตะนะครับแปลว่าอยากจับอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรแบบเด็กๆสมัยเด็กๆเคยอยากเล่นอะไรบางท่านอาจจะมีอารมณ์แบบ โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ผ่านไปเห็นของเล่นสมัยเด็กที่เราไม่เคยได้โอ้อยากจะซื้อนะหุ่นยนต์ figure ของเล่นเกมคอมพิวเตอร์อะไรที่เราอาจจะ เคยเล่นตอนเด็กๆแล้วเคยอยากได้แล้วไม่ได้ตอนนี้พอมีเงินมีทอง อยากจะซื้อกลับมาเก็บสะสมไว้ก็ยังดีอะไรประมาณนั้นนะครับอะไรประมาณนั้น เพราะอะไรเพราะราหูเล็งกับดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนวินาศคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วสิ่งที่เสียไปแล้วนะครับพระเสาร์อยู่ลาภะ พฤหัสเข้ามาอีกโอ้โหมันจะมีอารมณ์ประมาณนี้นะครับอยากเริ่มต้นใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆอยากกลับไปเป็นเด็กนะ หรืออยากจะมีแฟนเด็กนะครับ เพราะอะไรนะครับ ดาวอาทิตย์นี่ย้ายเข้ามานะครับยิ่งช่วงจังหวะเนี้ยดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับในช่วงเดือนต้นเดือนน่ะมีนาเนี่ยดาวอาทิตย์ยังสถิตราศีกุมอยู่เนี่ยยังมีอารมณ์แบบประมาณนั้นอยู่นะ เพราะอะไรดาวศุกร์ดาวพุธนะครับก็กำลังขยับเข้ามากุมลัคนาพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารโอ้โห ฟังแล้วน่ากลัวนะครับไม่มีอะไรมันจะมีอารมณ์แบบคล้ายๆว่าอารมณ์สุนทรีนะใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะก็ เขาเรียกว่าอะไรก็พาไปกินพาไปเที่ยวไปจับจ่ายใช้สอยนะครับก็มีความเขาเรียกว่าความสุขกันในฐานะคู่รักนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับใครที่ยังไม่มีก็มีโอกาสนะครับดาวพฤหัสก็เดินดีนะครับที่ผ่านมาตัวเองเป็นอรินะงั้นทำอะไรคนไม่ค่อยชอบทำอะไรคนไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยโดดเด่นแต่ตอนนี้ ปุตตะแล้วนะครับพ้นจากความเป็นอริแล้วนะครับก็เขาเรียกว่าเริ่มเนื้อหอมนะครับเริ่มมี คนมาสนใจเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอันนี้ในภาพรวมก็คือจะมีเสน่ห์นะครับจะมีเสน่ห์ในภาพรวมนะครับก็ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับของชาวราศีกุมภ์เริ่มตั้งแต่จริงๆเริ่มตั้งแต่กุมภาละกุมภาก็มี ดีขึ้นแล้วนะครับพอมีนานี้ดีขึ้นไปใหญ่แล้วก็ดีไปเรื่อยๆอย่างที่บอกครับอันดับหนึ่งปีนี้ราศีกุมภ์นะดวงดีที่สุดนะครับในภาพรวมนะ ไม่ต้องกลัวนะครับสุขภาพก็มาสุขภาพนะครับ ดาวพุธกุมนะ เป็นคู่ศัตรูอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ กระเพาะนะครับเรื่องเกี่ยวกับลำไส้นะครับลำไส้ เล็กนะครับ กระเพาะลำไส้เล็กช่องท้องอวัยวะภายในเนี่ยอาจจะมีแบบท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดอะไรบ้างนะครับหรือว่าจะเจ็บจะป่วยอะไรก็ให้ระวังจุดนี้ไว้นะครับมีโอกาสแต่ก็ ไม่ถึงขั้นที่จะต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะครับก็ให้ระวังไว้เฉยๆนะครับความรักก็อย่างที่บอกไปแล้วก็มีอารมณ์อยากจะกลับไปเป็นเด็กบางทีอาจจะไปเจอเพื่อนเก่านะสมัยแฟนฉันอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับ คือจะมีอารมณ์สุนทรีย์ดาว พุธนะกับดาวศุกร์นะมากุมลัคนานะมันมีความเขาเรียกว่ามันมีความสุนทรียรสนะครับอย่างที่บอกก็ใครมีคู่กับพาแฟนไปกินไปเที่ยวไปดูหนังนะ ก็เลือกหนังที่มันโรแมนติกหน่อยอย่าไปดูหนังผีหรือหนังบู๊ล้างผลาญนะก็ดูหนังรักหนังอะไรก็ให้มันนะเข้ากับบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะเพิ่งพ้นวาเลนไทน์มาอ่ะนะครับก็ถือว่าดีครับดาวอังคารโคจรนะครับ เป็น4กันลัคนานะครับ ก็ไม่มีจุดที่จะต้อง กังวลใดๆนะครับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะครับ แล้วก็เจ้าเรือนกัมมะนะครับการงานนะครับไปอยู่พันธุการงานก็ถือว่ามีความมั่นคงถึงแม้ว่าได้ตำแหน่งประเกษตรและก็เป็นราชาโชคด้วยนะครับ ดาวเกตเข้าสู่ภพการงานนะครับการงานก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องให้ขบคิดนะครับให้วุ่นวายกระวนกระวายนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องมีเรื่องที่ต้องเดือดร้อนนะครับ มีนาเนี้ยเป็นจังหวะที่ชีวิตของท่านมีการเปลี่ยนแปลง เดินหน้าแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีกุมและลัคนาสถิตราศีกุมนะครับยังไงก็ตามนะครับก็ติดตามช่องกันได้ต่อไปนะครับและถ้าท่านใดสนใจนะครับต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะครับตรวจดวงชะตาเป็นพิเศษเลยก็คืออยากจะบอกอยากจะประชาสัมพันธ์ก็สามารถที่จะนะครับ ติดต่อกลับมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็096นะครับ916 5254นะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับแต่ต้อง ขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ไว้ก่อนนะครับ add ไลน์กันไว้ก่อนเพราะว่าคิวยาวนะครับก็ คือพยายามจะดูแลให้ทุกท่านให้ทั่วถึงนะครับแต่ก็ ต้องขอว่าใครมาก่อนก็ต้องได้ดูก่อนนะครับตอนนี้คิวยาวข้ามอาทิตย์นะครับเป็น2อาทิตย์แล้วนะครับนั้น ประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้านะครับถ้าสมมุติท่านชมคลิปวันนี้นะครับ ท่านต้องเผื่อไว้สัก1อาทิตย์2อาทิตย์ในการที่จะนัดหมายในการดูกันนะครับแต่ก็ พยายามจะเคลียร์ คิวให้ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวพอเดือนหน้าถัดๆไปเนี่ยก็ ภารกิจผมจะเบาลงก็จะดูแลท่านได้ดีกว่านี้นะครับยังไงก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับยังไงก็ยินดีให้รับบริการนะครับแล้วก็ ติดตามคลิปในเดือนต่อๆไปด้วยนะครับโดยเฉพาะคลิปหน้าเดือนเมษาเนี่ยสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับเปลี่ยนปีนักษัตริย์นะครับยังไงก็ ขอให้ติดตามชมกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ